สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมากับปลั๊กพ่วง ปลั๊กพ่วงถ้าเราเลือกซื้อนะครับควรเลือกซื้อดีๆนะครับสำหรับตัวนี้มันก็ถือว่าราคาก็แพงอยู่นะครับ แต่มาดูเดี๋ยวมาดูภายในกันแต่ให้ดูก่อนนะ นะเหมือนดูเหมือนมีกาวนะครับดูด้านหน้าก็เขียนนะเหมือนลงกาวมีกาวอะไรมีสามรูนะครับปกติถ้าเราใช้ถ้าเราไม่แกะดูภายในนะเราไม่รู้พอดีผมได้ไปแกะดูตัวหนึ่งนะครับ ขออนุญาตปิดยี่ห้อปิดอะไรให้หมดนะครับมาดูกัน อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาซื้อซื้อให้ดีๆนะครับ อันนี้ดูมีมอกมันก็ได้ดูเหมือนว่าแบบมันก็ดีอยู่ใช่ไหมครับมีมอก รับรองมาตรฐาน
เห็นภายนอกนะครับดูดีทุกอย่างเลยครับดูมีมาตรฐานเลยนะครับก็อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะครับถ้าเรายังไม่ได้แกะดูภายในนะครับ
เดี๋ยวมาดู นี่มาดูภายในกันนะครับปั๊บ นี่ที่ผมเจอมา เห็นอะไรไหมครับ สายกาวไม่มีนะครับ นี่มาแอบซ่อนอยู่นี่มาสามสายจริงนะครับ นี่ดื้อๆเลย ไม่มีการต่อนะครับไม่มีรอยต่อเลยนะ จะบอกว่าโดนตัดทิ้งก็ไม่ใช่ไม่มีรอยต่อไม่มีรอยเชื่อมเลยนะครับ นะไม่มีรอยเชื่อมทุกทีมันต้องเชื่อม ตัวนี้ตัวนี้หมดเลย แต่นี่ทำมาไม่มีเชื่อมนะครับ มีเอเบรกเกอร์ overload มามีสวิตช์เปิดปิด นี่ก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูนะครับเวลาซื้อเลือกซื้อปลั๊กพ่วงพวกนี้ก็ต้องคำนึงนิดนึงนะครับ นี่ขนาดดูว่ามั่นใจว่าดูดีแล้วนะครับยังโดนกันเลยนะครับ ดูภายนอกดูนะมาอย่างดีเลย มีมอกมีอะไรหมด แต่ละตัวฉลากนะครับตัวป้ายมันเขียนมาที่ยงที่อยู่อะไรดีหมดเลยนะครับทุกอย่างนะ แต่ภายในดูดิ นะ แต่พวกปลั๊กพ่วงพวกนี้ถ้าไม่มีกาวนะครับเวลาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้เวลาไฟรั่วนะครับมันไม่ตัดนะต้องบอกก่อนอาจจะรั่วสู่คนได้นะครับพวกนี้อันตราย ถ้าเรามีกาวแล้วมันรั่วนะมันก็จะรั่วลงกาวไปนะครับ อ่าหรือวิ่งเข้าเบรกเกอร์ใช่ไหมถ้าเรามีเบรกเกอร์กันดูดมันวิ่งเข้าเบรกเกอร์ปุ๊บมันจะตัดการทำงานทันทีนะครับสำหรับเบรกเกอร์ overload เนี่ยก็คือมันต้องใช้ไฟเกินนะครับไฟเกิน ถ้าใช้ไฟเกินปุ๊บมันมันถึงจะตัดนะ อ่าเดี๋ยวมาไหนๆมาก็ผมจะต่อเลยนะครับ ใช้สายกาว มาต่อมาเชื่อมนะครับ แต่ทุกอย่างอันอื่นก็ดีหมดนะปกติหมดแต่เขาไม่ต่อสายกาวมาก็เลยเอามาเป็นคลิปเตือนเพื่อนๆกันนะครับนะเราควรเช็คเลยนะถ้าให้ดีซื้อมาเปิดดูด้วยก็ดีนะครับนะครับถ้าใครมีเครื่องมือนะครับใครมีเครื่องมือก็ต่อเพิ่มเอา มีเครื่องมือก็ต่อไปอ้าวมีมีสายด้วยนะครับที่สำคัญคือไม่มีสายด้วย ดูก่อนมีสายไหม อืมไม่มีสาย เหมือนเป็นสายเปล่าเลย อืม โคตรหนักเลย อืมไม่มีสายทองแดงเลยนะครับ อืม อืมสรุปไม่มีสายทองแดงนะครับ น่าจะ เป็นสายหลอก อืมก็เอามาเตือนเพื่อนระวังกันด้วยนะครับสำหรับถ้าใครปอกไปแล้วเจอพวกมีสายทองแดงนะครับก็สามารถต่อเพิ่มได้ แต่อย่างนี้คือไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วเพราะภายในข้างในนะครับมันไม่มีสายมาให้ มันไม่มีสายกาวนะเป็นสายหลอกมา นี่ตัดไป ตัดจนด้วนแล้ว ไม่มีทองแดงนะครับข้างใน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ